แถวที่3ถัก purl ตลอดจนจบแถวนะคะ แต่ห่วงสุดท้าย knit ค่ะ ลง knit ได้3แถวแล้วนะนี่แถวที่4แถวที่4ก็ ปลดห่วงนะคะ ปลดห่วง แล้วก็ถัก knit knit หนึ่ง purl หนึ่ง knit หนึ่งรวมเป็น3ห่วงนะคะใน ห่วงเดียวกัน knit หนึ่ง purl หนึ่ง knit หนึ่ง แล้วก็ รวบ3ห่วงค่ะ รวบ purl นะคะ แล้วห่วงนี้ knit หนึ่ง purl หนึ่ง knit หนึ่ง รวมเป็น3ห่วงในห่วงเดียวกันนะคะ แล้วก็ต่อไปรวบ3 purl นะคะรวบ purl 3 purl 3แล้วก็ knit knit หนึ่ง purl หนึ่ง knit หนึ่ง แล้วก็รวบ purl 3แถว knit purl knit แล้วก็รวบ3อีกทำอย่างนี้จนตลอดแถวเลย นิดหนึ่ง เพอหนึ่ง นิดอีกหนึ่ง แล้วห่วงสุดท้าย นิดค่ะลงด้วยนิด ห่วงแรกกับห่วงสุดท้ายนี้ ปลดห่วงออกเฉยๆนะคะ จะเห็นว่า มี8 ดอกเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8ทุกแถวจะต้องมี8 ดอกนะคะ ทำอย่างนี้ตลอด เราถักผ้าพันคอก็ขนาดนี้34แต่ถ้า ถักเสื้อก็ต้องเพิ่มเอานะคะ เมื่อเราถักไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ เราถักผ้าพันคอเนี่ย ถ้าคนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็ประมาณ130 เซนติเมตรสูงมากก็ประมาณ150 เซนติเมตรนะคะ หรือแล้วแต่ชอบนะคะ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็น ลายเม็ดมะยมนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าคนชอบทำคู่ก็ จะทำ นะคะ ก็ทำได้ คนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ ชิ้นงานอันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ